Halli, hallo, guten Morgen, moin, สวัสดีครับ Hallo.
ฮาลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ วันนี้แดดออกจ้าเลยนะคะ ก็ได้เวลาไปขายของนะคะ วันนี้วันอังคารเนาะจ้ะเนาะเราก็ไปขายของเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันอังคารเนาะจะไปขายที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ของเมืองที่เราอยู่นะคะ นั่นก็คือเมืองคีลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดจะมีลูกค้ามาหรือเปล่า เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาเช้าก่อนเพื่อนเลยนะคะ ไอ้เบาก็กำลังหมุนรถฟู้ดทรัคออกจากรถลากนะคะโล่งมากเลยเนาะมาดูกันนะคะมื้อนี้สิหมู่หรือจ่าเนาะค่ะ <laughs> เราก็ตัดภาพมาตอนเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลวกไก่ไว้เนาะค่ะ ไว้เฮ็ดอันผัดไทยเนาะ วันนี้เผื่อลูกค้ามาเยอะ อันนี้ก็เป็นพวกปอเปี๊ยะทอดนะคะ ซาโมซ่าเนาะจ้ะเนาะ ที่กำลังทอดอยู่ปอเปี๊ยะไก่ค่ะ มาเบิ่งกับข้าวราดแกงกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร ก็คือเก่าหั่นล่ะค่ะทุกคน นางเอกของร้านนะคะ แกงแดงไก่ใส่หน่อไม้เนาะ หน่อไม้นี่ลูกค้ามักได้ ถ้าบ่ใส่บ่ได้เลย มันเข้ากันนะคะ แกงแดงกับหน่อไม้แซ่บๆ นี่ก็เป็นผัดเส้นนะคะ สีก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะจืดๆ อันนี้ก็ผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์นะคะ ของร้านเราก็จะทำแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ สุดท้ายก็คือผักลวกนะคะ ใส่แกงแดงไก่เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวค่ะ ข้าวสวยนะคะ หุงเยอะเลยวันนี้ขึ้นหม้อมากเนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้ประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้มาลุ้นนำกัน มื้อนี้ผัดไทยขายดีขนาดนะคะ ลูกค้าอันที่เคยมาซื้ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็กลับมาซื้ออีกเนาะ ผัดไทยของสาวญ้อเป็นผัดไทยประยุกต์นะคะ น้ำซอสก็ใช้ของไทยเราเนาะทุกอย่างซอสอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่แค่ผักเท่านั้นนะคะที่เราไม่ได้ใส่แบบไทยเนาะ เราคือผัดไทยประยุกต์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเข้าใจในณจุดนี้ด้วยเนาะ ถ้าแม่นผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้ามันขัดหูขัดตาเนาะบ่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันให้เสียกำลังใจเนาะ เราสองคนก็เป็นแม่ค้าพ่อค้ามือใหม่นะคะ เราก็กำลังหาจุดยืนของเราอยู่นะคะ หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นการกำลังค้นหาตัวเองเนาะว่าสิ่งที่กำลังทำนี่เฮาเฮ็ดมาถูกทางหรือเปล่าอีหยังประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วยเนาะค่ะเนาะก็บ่มักก็เลื่อนไปเลยหรือบล็อกไปเลยเนาะค่ะเนาะ คนที่มีนิสัยแบบนี้เฮาห่างกันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ศีลเฮาบ่เสมอกันบ่รู้จักคำว่าใจเขาใจเราหั้นนะไปไกลๆโลดค่ะ เพิ่งมาเข้าใจคนที่ขายอาหารไทยอยู่เมืองนอกกะตอนที่มาเปิดเองนี่ล่ะค่ะ ว่าเป็นหยังอาหารไทยคือบ่คือหน้าตาอยู่เมืองไทยเนาะ เป็นหยังคือต้องใส่นั้นใส่นี้หรือบ่มีนั้นบ่มีนี้ก็เพราะวัตถุดิบบางอย่างมันก็หายากเนาะ แล้วมันก็ไม่สะดวกกับเราอีหยังประมาณนี้นะคะ สิว่าไปก็คือพิซซ่าเนาะ ต่างประเทศเขาก็เฮ็ดอีกแบบนึง พอเขาไปเห็นอยู่เมืองไทยเขาก็ตกใจคือกันหั้นล่ะว่าเป็นหยังพิซซ่าอันคือต้องใส่หมักนัด แต่สาวญ้อก็คิดว่าพิซซ่ากับหมักนัดมันก็แซ่บได้ล่ะ มันก็เข้ากันหั้นนะ เขาก็เฮ็ดให้ถูกปากคนไทยเนาะ ผัดไทยสาวญ้อก็คือกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เปลี่ยนแปลงดัดแปลงไปได้หั้นนะ แต่รสชาติของความเป็นผัดไทยมันก็ยังคงอยู่ รสชาติมันก็ยังมีความหวานเปรี้ยวเค็มเนาะ หรือสาวญ้อสิไปอันจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองบ่ เพราะว่าผัดแบบนี้อยู่ผู้เดียวอีหยังประมาณนี้หั้นนะ <laughs> บ่ให้ไผมาลอกเลียนแบบใดอีหยังประมาณนี้เนาะ ที่เมืองไทยกำลังวุ่นเรื่องการฟ้องร้องลิขสิทธิ์กันน่ะ ส่วนตัวคิดว่าถ้าลูกค้าชอบรสชาติที่สาวญ้อเฮ็ดก็กลับมาซื้ออีก ถ้าบ่มักก็คือบ่มาแบบนี้หั้นนะ เฮาก็ต้องยอมรับจุดนี้นะคะ เพราะว่าบ่มีไผมักอันรสชาติอาหารเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนหรอกเนาะค่ะ ถ้าสิเปรียบเทียบกับประมาณร้านตำบักหุ่งร้านไก่ย่างบ้านเฮาหั่นล่ะ มันก็ต้องมีร้านที่เฮามัก ร้านที่เฮาบ่มักเนาะค่ะ ร้านใดเฮากินแล้วถูกปากเฮา เฮาก็กลับไปอีกแบบนี้หั้นนะ ติเพื่อก่อนะติได้นะคะ แต่มาติเพื่อให้เสียกำลังใจของเรานี่ไม่ต้องเข้ามาหรอกค่ะ ไม่เหมือนผัดไทยเลย เหมือนผัดก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะว่ามันสิบ่แม่นผัดไทยได้จั่งใดก็เฮ็ดน้ำซอสผัดไทยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ซอสมะขามนำบ่ สาวญ้อขอถามแหน่ อีกคอมเมนต์นึงแฮ่งตลกแบบไม่น่าทานเลย ไม่เหมือนอาหารไทย กลัวเสียชื่ออาหารไทยจังเลยเพิ่นว่า อ่านแล้วก็รู้สึกตลกนะคะบ่ได้รู้สึกเสียใจเนาะรู้สึกว่าเออคนแบบนี้ก็มีเนาะบ่เคยพบเคยเห็นหั้นนะในรอบตัวของสาวญ้อดอก หรือชีวิตเขาตั้งแต่เกิดมาเขาเจอแต่เรื่องแบบนี้บ่เขาก็เลยเอามาลงที่คนอื่นหั้นนะก็อยากรู้นะคะว่าอั่นคนที่มีนิสัยแบบนี้เขาคิดอิหยังอยู่หั้นนะเขาเป็นคนแบบใด คลิปนี้ก็คือคลิปจ่มเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ทนฟังมาถึงณจุดนี้สาวญ้อก็แค่งึดคนหั้นนะแต่เราก็ต้องยอมรับเนาะเพราะว่ามาถึงจุดนี้เราเอ่อเฮ็ดวิดีโอให้ออกสู่สายตาคนทั่วโลกเนาะเราก็ต้องยอมรับในจุดนี้ให้ได้หั้นนะแต่ก็แค่แบบเอามาเล่าสู่กันฟังซื่อๆหั้นนะว่าสาวญ้อเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้นะคะ มันก็บ่ได้มีผลกับเราดอกค่ะเราก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปเนาะก็ยังต้องขายของเป็นแม่ค้าต่อไป เราสองคนก็เฮ็ดเพื่อปากท้องเพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะเพื่ออนาคตเนาะการคิดดีพูดดีทำดีมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตเราเนาะใครที่ยังบ่มีสิ่งนี้ในตัวเองก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งค่ะเผื่อชีวิตสิดีขึ้น การมองโลกในแง่บวกนะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ ลองดูนะคะ ลองเบิ่งเด้อไม่ต้องทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อตัวเองนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศการขายของอยู่ร้านเฮามาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยนะคะ ผัดอย่างเดียวแล้วอันโทรศัพท์ความจำก็เต็มนะคะบ่มีเวลาลบเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยิ้มได้เนาะจ้ะจังใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเฮาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชูช